สวัสดีครับ Cosmic Mind ความลับของจิตแห่งจักรวาล กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี สาม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Quantum Prayers พลังแห่งการสวดมนต์ภาวนาเหนือจินตนาการ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคนครับ เรื่องการสวดมนต์และการภาวนา ทุกท่านทราบไหมครับว่ามันต่างกันยังไง การสวดมนต์นั้นมันก็คือการพร่ำพรรณนาหรือพูดศัพท์มันตรา เขาเรียกว่า frequency tuning ในภาษาที่มันแตกต่างกันออกไปตามพื้นถิ่นที่มา จุดประสงค์ของเขาก็คือการสวดมนต์เนี่ยเพื่อระลึกสรรเสริญเชิดชู คุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือการปลุก interconnecting กับพลังลึกลับในธรรมชาติขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์ตามสั่งได้ในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นอะไรครับ เครื่องรางของขลัง ปลุกเสกเลขยันต์ เล่นแร่แปรธาตุต่างๆ ส่วนการภาวนา ภาวนาเป็นการเฝ้าดู observe เฝ้าดูสภาวะสสารมวลสารร่างกายจิตใจ และพลังงานของธรรมชาติที่เกิดขึ้น real time ในช่วงขณะนั้นๆ เพื่อให้เข้าใจในความเป็นไปของสรรพสิ่งในจักรวาล และสามารถรู้วิธีการในการใช้ประโยชน์ในระดับพลังงานแบบละเอียดของสิ่งนั้นๆได้ด้วย การสวดมนต์ภาวนานั้นน่ะสามารถทำได้ทุกที่ทุกขณะจิตของเรา ไม่จำเป็นว่าจะต้องออกเสียง ท่องในใจ ทำในห้องในโบสถ์หรือที่สงบเสมอไปก็ได้ครับ ยิ่งเราฝึกภาวนาในโลกที่มันพลุกพล่านวุ่นวายหรือในชีวิตประจำวันของพวกเราได้เนี่ย มันจะยิ่งส่งผลให้จิตของเราสะสมประสบการณ์จากการสังเกตการณ์ได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ทั้งสองสิ่งนี้ทั้งสวดมนต์และภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสภาวะของความเกื้อกูลกันตลอดมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีพวกเราซะอีกครับ ต่อไปผมจะมาเปิดประตูสู่การสวดมนต์ภาวนา สวดยังไงให้ไปไกลเหนือจินตนาการ นักเขียนนักประวัติศาสตร์ นักประสาทวิทยา นักวิทยาศาสตร์พันธุกรรมเหนือจีน ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา เขาได้เปิดเผยถึงเรื่องความเชื่อมโยงกันของระบบประสาท ระบบสมอง ระบบร่างกาย และคลื่นพลังงานของพวกเรา ดอกเตอร์โจท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ในการสร้างความเป็นจริงของตนเอง โดยการเปลี่ยนความเชื่อและมุมมอง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนสภาวะของจิตใต้สำนึกที่มีผลต่อพฤติกรรม ให้มันเป็นความจริงได้ด้วยการเปลี่ยนการส่งสัญญาณคลื่นความถี่พลังงานออกไป โดยเมื่อความคิดและอารมณ์ของเรานั้นสอดคล้องกัน มันจะสร้างสนามพลังงานที่แข็งแกร่งส่งเป็นสัญญาณออกไปยังสนามพลังงานควอนตัมขนาดมหึมา ที่มันจะตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนที่สอดคล้องกัน ทำให้เกิดเป็นแรงดึงดูดของความเป็นไปได้ สร้างสิ่งนั้นให้ปรากฏออกมาเป็นจริงในโลกของเราได้ ทีนี้เรามาดูวิธีการกันครับ การสวดมนต์ภาวนาไม่ว่าจะเป็นการสวดภาษาใด สิ่งแรกที่คุณจะได้นอกจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคือสมาธิและความสงบของจิต consciousness calmness ของคุณ ส่วนการที่เราต้องใช้คำพร่ำบ่นมนตรานั้นถือเป็นเครื่องมือในการช่วยดึงจิตกลับออกมาจากความฟุ้งซ่านในห้วงความคิดคำหนึ่งที่มันไม่จบไม่สิ้นของตัวเราเองตลอดวัน ให้จิตนั้นกลับมาโฟกัสกับคำที่เราเปล่งเสียงออกไปเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความสงบและเกิดเป็นการรวมคลื่นพลังงานความถี่ของจิตเราให้กลับเข้ามาสู่ระนาบที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้จิตนั้นมีกำลังในการเข้าสู่สภาวะภาวนาหรือจิตสังเกตการ การภาวนาเป็นการฝึกจิตให้สังเกตการเรียนรู้สภาวะจริงของธรรมชาติต่างๆแบบ real time เพื่ออัปเกรดยกระดับคลื่นความถี่ของจิตเป็นผู้สร้าง the creators ไม่ใช่ผู้ขอผู้อ้อนวอนต่อสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆในจักรวาลอีกต่อไป เมื่อจิตของเรานั้นเริ่มมีกำลังและคุ้นชินในเส้นประสบการณ์ที่มันเรียนรู้จากการภาวนามาแล้ว จิตของเราจะมีความสามารถในการแปลและเปลี่ยนความต้องการของเราจากจิตใต้สำนึกที่มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงราวกับร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยที่มันไม่เคยปิดเลย แปลเปลี่ยนความต้องการเหล่านั้นออกมาเป็นคลื่นพลังงานความต้องการหรือ demand frequency ที่มีพลังแรงกล้าแบบสุดๆจนพวกเรารู้สึกได้ว่ามันได้เกิดขึ้นกับเราแล้วจริงๆเราเรียกพลังตรงนี้ว่าพลังอธิษฐาน prayers พลังนี้แหละครับที่จะถูกยิงตรงจากจิตของเราผ่านเสากระจายรับส่งสัญญาณในกลีบสมองส่วนลึกของเราออกไปสู่สนามพลังงานควอนตัม สนามพลังงานควอนตัมนั้นนะมันคือสนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด endless field of possibility มันอยู่กับพวกเราในทุกย่างก้าวนี่แหละครับ ทุกสิ่งที่อยู่ในสนามพลังนั้นมันจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า superposition ที่มีสถานะที่มันไม่คงที่แน่นอนมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามพลังอธิษฐานที่มันได้รับจากความต้องการของจุดกำเนิดหรือของตัวเราให้ปรากฏออกมาสู่โลกของความเป็นจริงได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าผมบอกว่าทุกอย่างที่คุณต้องการมันขึ้นอยู่ที่การฝึกกำลังจิตให้มีกำลังส่งสูงขึ้นและกำหนดจุดหมายปลายทางได้แม่นยำยิ่งขึ้นโดยมีเครื่องมือช่วยคือการสวดมนต์ภาวนา ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่พวกคุณแล้วล่ะครับ ก่อนลากันวันนี้ วันนี้ผมมีทริคเล็กๆมาฝาก เมื่อเราสงบจิตจากบทสวดมนต์ ขึ้นสู่สภาวะภาวนา รวมกำลังจิตเข้าสู่ห้วงอธิษฐานแล้ว ห้ามเลยครับ ห้าม ห้ามสงสัยในความต้องการใดๆที่เราปรารถนาหรือต้องการโดยเด็ดขาด เอาให้ชัดคิดให้ครบ แล้วจบที่การอธิษฐานแบบ Quantum Prayers ตัวเราคือผู้สร้างไม่ใช่ผู้ขออีกต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ